หนักเกือบทั้งประเทศ มาแล้วคืนนี้ตกตั้งแต่ค่ำยันเช้า 66 จังหวัดมาแรงพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลูกพิลาชัยทาง Facebook และ TikTok ประจำวันพุธที่ 18 สิงหาคมในช่วงเย็นคืนนี้แอดจะมาแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักฝนตกหนักมากพื้นที่สีแดงสีเหลืองเฝ้าระวังและเปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละพื้นที่แนวโน้มฝนจะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ โดยก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ฝนที่ตกจริงเมื่อคืนนี้นะครับ โดยเฉพาะหลังเที่ยงคืนเป็นต้นมาฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันตกทางตอนกลางในบางพื้นที่และทางตอนล่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝั่งตะวันตกของภาครวมถึงภาคตะวันออกทางตอนบน ตอนล่าง แต่บริเวณพื้นที่ที่ฝนน้อยที่สุดของภาคตะวันออก โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่สระแก้วนะครับ ภาคกลางก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้วในบางพื้นที่รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนล่างนอกจากเหนือทางตอนบนที่มีฝนตกฟ้าคะนองแล้วนะครับ ดังนั้นในวันนี้ก็ต้องเฝ้าระมัดระวังกันต่อโดยเฉพาะภาคเหนืออีสานทางตอนบนจากในด้านของอิทธิพลของร่องมรสุมที่เลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางทางตอนบนในขณะนี้ทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองและจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่และหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นขอให้ระวังอันตรายจากฝนสะสมฝนตกหนักซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากจากร่องมรสุมในครั้งนี้ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มซึ่งจะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยให้มีกำลังแรงขึ้นนะครับ ซึ่งจะทำให้มีฝนตกหนักมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากอุทัยธานีนครสวรรค์สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์เลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีจันทบุรีตราดระนองพังงาภูเก็ต กระบี่ตรังและสตูลส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองบริเวณจังหวัดลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์กำแพงเพชรชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีลพบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในด้านของปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นในทุกภาคนะครับ จากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนล่าง ดังนั้นนะครับต้องระวังในช่วงนี้ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ 7 ในเรื่องของการเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก และคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบน มีผลกระทบจนถึงในวันนี้ 28 สิงหาคม 2567 ซึ่งภาคเหนือเน้นย้ำเฝ้าระวังบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง เน้นบริเวณพื้นที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก เน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ เน้นบริเวณพื้นที่ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ซึ่งจะทำให้คลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังค่อนข้างแรง โดยในวันนี้วันพรุ่งนี้ 28-29 สิงหาคม ทะเลจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 2 เมตร อันดามันตอนล่างคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ระวังในการเดินเรือ เรือเล็กทะเลอันดามันทางตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในวันนี้และวันพรุ่งนี้ 28-29 สิงหาคม 2567 ซึ่งในหลายพื้นที่ยังไม่ได้รับฝน หลังจากนี้ไปปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้น ในช่วงแรกจะยังไม่ครอบคลุมมากนัก แต่ในช่วงหลังความชื้นจะเพิ่มมากขึ้น ฝนจะตกเพิ่มมากขึ้น หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ และลุ้นหย่อมความกดอากาศต่ำ หรือพายุก่อตัวในช่วงต้นเดือนหน้า กันยายน 2567 จับตาพายุเคลื่อนตัวเข้าใกล้ หรือเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศในทุกวันกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วในด้านของแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ ยังแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยสูงสีแดง จากแอดมินธนวัฒน์บริเวณพื้นที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน สุโขทัย ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ลพบุรี สระบุรี ปราจีนบุรี นครนายก สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอสนัน แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยสูงสีแดง เฝ้าระวังบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ ตรัง สตูล บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ชัยภูมิ นครราชสีมา อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี พยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ 28-29 สิงหาคม 2567 ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำภู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ฝนตกหนักบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่งบริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ตกหนักถึงหนักมากบางแห่งระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ